เอ้ยบ้านก็สวยแต่มารอบนี้ สวยกว่าเก่ามารอบนี้บ้านก็สวยแท้แต่ว่าเป็นผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัยถึงจะได้บ้านสวยนะจ๊ะ ไป
โอ้มากินคนเดียวบ่มีใครไปดอก บ่มีไปดอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
จะได้กิน
สามงานและบอ คนมาแล้ว
โย่ใช้ตะหงเด้
คนดีๆแล้ว
ใช้ตะหงเด้
คนดีๆแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา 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 พอแล้วกินแล้วของกินไปเลย
เอาบักแตงโมข่อยเอามาได้
เออ
อ้าว แต่พวกนั้นข่อยก็เอาเมื่อเท่านั้นข่อยเอามาสองหน่วยข่อยแช่น้ำเรียบร้อยแล้วข่อยน่ะ
ยังจะทำไมหรอ บ่ได้บ่ได้ อันนี้กับพี่หนึ่งแล้วก็แซ่บคือกันนั่นแหละทำเมื่อกันเก่าเมื่อเธอตัวพี่หนึ่งอะไรก็บ่ได้อันนี้ไปพุ้น
ข่อยแช่น้ำมาเรียบร้อยของข่อยนะ น่ะข่อยแช่น้ำไปเมื่อคืนเลย
อันนี้คือของอนามัยแต่ดอกตู่เอามาว่างไว้แถวนี้ดอกห้าง
แซ่บอันนี้แห้งแซ่บ
นี่บอก
อันนี้ก็แซ่บแซ่น้ำหรอบ่แช่น้ำแล้วแล้วข่อยเอาเมื่อ
เตะดาบมวยเชียร์จักบาทอยู่กับพี่หนึ่งจอดรถ
ข่อยเอาเมื่อหน่อยนึงโอ้
ผู้ใด กระดอกกระเดือ เอามือเมื่อช้าไปเลย
เอาพ่อตัวไหนไหม
อ๋อมาเลย อีจ้า เอาอันนี้
เดี๋ยวให้เขามันหน่อยนึง
ดู เบิ่งดูครูบ่าวได้นี่ครูบ่าว ค่อยว่าแล้ว มีแห้ง ดีเราจะได้มาน้ำผัดเอ็นบ่มีวันนี้เด้นี่นอนเปรนี่ละโห
พ่อ
ถ้าลูกพี่ก็ว่าจังไดลูกพี่บอกว่า ไปกับเสื้อผ้าก็บ่ต้องเอาเมื่อ
เสื้อผ้าค่ะบ่ต้องเอาไปเดี๋ยวก็จะ เอาไว้มัดนึงก็ได้เอามัดรถ เออเพราะว่าจะใส่แต่ไปอีตู่ได้บ่
อือ
นั่งใกล้มือ ผัวมันละปะ
อืม อืม
ว่าสองหล่อจะว่าเดี๋ยวสองหล่อกับมานอนน้ำ
มา
ขนาดบ้าน
ไม่ใช่คนชั่ว
เดือดแล้วบัดนี้ฮะ ทุกแล้ว
สุกแล้วจ้ะ
เดือดแล้วก็แปลว่าชุกเลย
ทุกแล้วบอก
สุกแล้วจ้ะ
ย่าง สิ้นบ่น้อย
ซิมเอ้ยยังไม่ซิมเลย
เดี๋ยวเอา แม่นค่ะ ต่อยต่อย เข้มข้นแต่ว่าถ้าเกิดรสชาติเดียวกัน
แต่ว่าถ้าเกิดเอามาตรฐานคือได้แล้วใช่ไหม
ใช่ ได้
ไม่ได้รุ่นทง
อ๋อ
ให้แช่แบบนี้เลยค่ะ
อันนี้แช่น้ำมาทั้งคืนเด้อ
อันนี้แช่น้ำค่ะ
เหรอแช่เพื่อให้มันกรอบ
เออไก่มากขาเสื้อ
แช่เพื่อให้มันกรอบแล้วก็ให้มันพวกล้างพวก
อ๋อ
ยาพวกอะไรออก แล้วมันก็เลยชุ่มน่ากิน
ชุ่มฉ่ำหวานอร่อย
มันเป็นน้ำข่อยแซ่ไหน
นี่ดิ
แม่นบ่
อันนี้สาวอายุ15นะคะเด้ออันนี้เยี่ยมนะคะเด้อคุณนะคุณนะ
น่ากินเนาะ
แล้วก็พรจิตนะคะอร่อยไหมคะพรจิตทักทายหน่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อันนี้ก็พี่อะไรนะพี่ป้อมนะคะพี่สาวพี่น้อยนะคะนิสัยดีใจเย็น
ป้อม กันยัดค่ะกินระบอกของหวาน
พูดเพราะมาก อันนี้ก็
เนี่ย
คุณนายมาจากสุพรรณนะคะมายุรีค่ะ อันนี้ก็คือแบบในอนาคตก็จะเป็นมาดามนะคะ
ไปเลย
อันนั้นเจ้าของบ้านค่ะอันนั้นคุณสุภาเจ้าของบ้านนะคะเพื่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะวันนี้แล้ว โอเคแล้วนะคะวันนี้นะคะทีมเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะแก๊งนางฟ้าของเรานะคะก็คือนำทีมโดยพี่หน่อยนะคะพี่หนึ่งแล้วก็แอร์แล้วก็พี่ยุแล้วก็พี่พรแล้วก็พี่ป้อมนะคะก็มาช่วยพี่น้อยนะคะแล้วก็รักพี่น้อยนะแล้วก็เป็นห่วงยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะก็คือบ้านพี่น้อยนะคะถูกพายุธรรมชาตินะคะก็
นี่ค่ะหลังคาค่ะ
ต้นไม้ล้มทับนะคะเพื่อนช่วย
ตั้งเลยซีกหนึ่ง
ใช่เราก็เลยมาช่วยเพื่อนนะคะ
มาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับ
บ้านหายไปซีกหนึ่ง
รวบร
ตัว
วมเงินจากเพื่อนทุกคนนะคะก็เป็น
เล็กๆน้อยๆ
ใช่ได้มา 7,000 บาทนะคะก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าก็เป็นน้ำใจที่แบบ
มาเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆค่ะ
เนาะ ช่วยนะคะพี่บีด้วยลืม
ต้องบอกพี่บีพี่ไก่พี่บีพี่ไก่พี่เดช
พี่บี
พี่บีพี่ไก่พี่เดชพี่เดชพี่เดช
พี่บี นะคะแล้วก็พี่เดชนะคะแล้วก็พี่ อะไรอีกนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
พี่ไก่ ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนพี่น้อยทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ
กัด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 